สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม cat fantasy กันนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยอัปเดตใหม่เข้าเกมมานะครับก็มีตู้ตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมนั่นคือตัวละครของโลโค่นั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นี่คือแบบ
嬉しい。
ว้าวมากนะครับ character design นี่คือว้าวมากสำหรับผมเนาะตัวละครของเธอทำอะไรได้บ้างนะครับผมลองมาอ่าน skill กันดูดีกว่านะครับมาโลโค่นะครับผม
まだ足りない。
Ultimate Skill นะครับผมสร้าง damage ศัตรู1คน 204% ของ Attack นะครับและติดเอฟเฟกต์คำสาปบนตัวเป้าหมายนะครับผมจากนั้นจะสร้าง damage ทันที 150% ของ damage ที่ damage เดิมที่ทำได้เนาะก็คือทำ damage เป็น2ทีนะผมคือทีแรก 204% ก่อน และทีที่2เนี่ยคือ 150% ของ 204% นั้นนะครับผม เมื่อสร้าง damage แล้วจะลดเวลาต่อเนื่องของคำสาปบนตัวเป้าหมาย1 turn นะครับ skill 1นะครับผมสร้าง damage ใส่ศัตรู1คน 85% ของ Attack นะครับและเพิ่มเวลาเอฟเฟกต์คำสาปบนตัวเอง1 turn นะครับผมอันนี้คือของตัวเองเนาะ skill 2เนาะสร้าง damage ศัตรู1คนนะครับ 120% ของ Attack และถ่ายโอนเอฟเฟกต์คำสาปทั้งหมดของตนเองไปยังเป้าหมายนะครับผมถ่ายโอนลบเอฟเฟกต์ออกจากเจ้าของเดิมและยังคงระยะเวลาที่เหลืออยู่และจำนวนชั้นของเอฟเฟกต์ไว้นะครับและมอบให้เป้าหมายแทนนะครับผม Passive นะครับทุกครั้งที่ตัวเองสูญเสีย HP 1% จะสร้าง damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 0.5% เพิ่มได้สูงสุดคือ 33% นะครับทุกครั้งที่เริ่ม turn หากตัวเองติดเอฟเฟกต์คำสาปไม่เกิน3ชั้นนะครับผมจะได้รับเอฟเฟกต์คำสาป1ชั้นเวลา2 turn เนาะเมื่อจบ turn damage ต่อเนื่องที่ตัวละครได้รับจะลดลงจะลด HP สูงสุดจนเหลือ1นะครับผมก็คือ มันตัวละคร debuff ตัวเองนั่นแหละนะผม debuff ตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยโดน damage จากคำสาปและจะเอาคำสาปที่ตัวเองมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยถ่ายโอนไปยังศัตรูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือใช้ skill นี้ก่อนทำให้ตัวเองเนี่ยติดคำสาปนะครับผมแล้วก็ใช้ skill 2เนี่ยถ่ายโอนคำสาปที่ตัวเองมีไว้ให้ศัตรูแทนนะครับ skill 3ก็จะเป็นการระเบิดคำสาปนะครับผมบึ้มแล้วก็แบบทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ได้แรงขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียคือมันจะลดเวลาต่อเนื่องของคำสาปด้วยไงใช่นะครับผมไอ้ตรงนี้ก็ อาจจะแย่หน่อยนะผมเพราะว่าคำสาปของบนศัตรูอาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับผมก็ต้องคิดดีๆนะครับว่าจะใช้เมื่อไหร่นะผมกับ Ultimate Skill นะครับก็เอาไปใช้เล่นคู่กับตัวละครของโดโรธีได้เลยนะตัวละครตัวนี้ผมมองว่าเล่นคู่กับโดโรธีได้เพราะโดโรธีเนี่ยก็แปะคำสาปเก่งอยู่แล้วนะครับผมถ้าเอามาเล่นคู่กับโลโก้ก็น่าจะแปะคำสาปแบบ double คำสาปเลยนะครับก็น่าจะดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็มาเดี๋ยววันนี้เปิดหากันนะครับก่อนอื่นเลยก็ตู้ถาวรเหมือนเดิมนะผม10 multi ตู้ถาวรเนาะก็ลุยเลยดีกว่า ดูซิว่าจะมีอะไรให้เราบ้างนะผมในครั้งนี้เนาะอัปเดตใหม่บอกเลยว่าแม่งสุดยอดมากอัปเดตใหม่นี้นะครับผมและไม่ใช่แค่ตัวละครที่อัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมยังมี skin ใหม่ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าตู้ skin นี่ก็น่าเปิดหาอีกตู้หนึ่งนะคือถ้าใครไม่ได้เปิดหา skin นี่คือก็พลาดมากๆเกมนี้เพราะเกมนี้แม่งขาย skin เก่งเหลือเกินนะครับผมบอกเลยเกมมันขาย skin นะบอกเลยแม่งขายเอาขายเอานะผมกับ skin ตัวละครนะ <laughs> ก็มีตู้เก่าด้วยนะครับผมตู้ skin ซึ่งผมยังไม่ได้เปิดมาเดี๋ยวก็พาไปดูแล้วกันนะครับผมว่าตู้ skin เก่ามีอะไรบ้างเนาะโอเค multi นี้ได้ตัวละคร SSR นะครับผมดูซิว่าได้ใครมาเนาะ
あなたも真実を探し求めて
ดูหน่อยดูหน่อย
出発の時間だわ。
ผมจะได้ใครมาเอ่ย
学園を守り、正義を守り、正義を守ることこそ
สีอย่างนี้หยุนเฟยหยุนซานเหรอ ไม่ใช่โอ้ไม่โอ้โห มาอีกแล้วนะครับผมเจอกันบ่อยนะช่วงนี้นะครับผมกับมินามินะครับ มินามินี่ออกให้ผมบ่อยนะช่วงนี้นะครับผมแล้วเป็นร่างโตขึ้นด้วยนะคือออกบ่อยเหลือเกินนะครับช่วงนี้ โอเคไม่มีเนาะ ไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมมา นึกว่าได้ไม่ได้อ่ะเหลืออีก3 multi นะครับเราจะได้อีกกี่ตัวเอ่ย SSR นะครับ ไม่ได้ก็ข้ามไปนะครับ ไม่มีโอเค1ตัวนะครับผมจาก10 multi นะครับ SSR ก็เกลือนะ <laughs> ค่อนข้างเกลือนะครับผมก็ มาต่อกันกับตู้ตัวละครโลโค่นะครับผม ไปเปิดกันดีกว่าโลโค่เนาะ
会いに来るなんて
บอกเลยว่าลังเลอยู่นะครับว่า
嬉しいわね。
จะปั้นสุดดีไหมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ได้ดาวเยอะมันยิ่งเก่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะเอฟเฟกต์เพิ่มดาว1ดาวนะเมื่อเพื่อนร่วมทีมติดเอฟเฟกต์คำสาปเนี่ยตัวเองจะได้รับคำสาปเป็นเวลา2 turn นะครับผมและสามารถเกิดขึ้นได้1ครั้งต่อ turn เนาะก็คือ ถ้าเกิดว่าใส่ฝ่ายศัตรูเนี่ยมีตัวละครที่สามารถติดคำสาปให้ทีมเราได้เนี่ยตัวละครของโลโค่ก็จะได้ตรงส่วนนี้คำสาปไปอีก stack หนึ่งด้วยนะครับผมซึ่งแม่งโคตรจะดีก็จะทำให้ตัว stack คำสาปของโลโค่แม่งจะมีโคตรเยอะนะครับตรงนี้แม่งก็ดีมากเลยนะเอาจริงป่ะ เนี่ยมันเล่นคำสาปได้เก่งมากไงผมก็เลยบอกว่าไปเล่นคู่กับโดโรธีได้โคตรเก่งนะครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่า multi แรกนะครับผม
自ら会いに来るなんて。
ไป โลโค่นะครับ4 multi การันตี SSR นะครับผมแต่ไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือเปล่า ไม่มี ไปกันต่อที่ multi ที่2นะครับผม ไม่มี โอเค multi 3นะครับผม มาแล้วนะครับผม3 multi นะครับดูซิว่าถูกตัวละครหรือเปล่านะครับผมขอให้ถูกนะได้ไหมโลโค่ เอาให้ออกนะครับผม
悪意は私の弱さ
โลโค่
立たずも負け犬
โอเคถูกตัวนะครับผมเยี่ยมยอดมากจริงๆไม่หลุด rate
居場所 の
thank you นะครับผมที่ไม่หลุด rate ถ้าหลุด rate นี่ก็คือก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะว่า
今の私を司るのは
ไม่อยากเปิดเพิ่มเพราะว่าเพชรผมช่วงนี้มันก็น้อยนะเพิ่งโดนสูบไปเองนะครับผมใช่เพราะเพชรผมมันเพิ่งโดนสูบไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมถามว่าโดนสูบจากใครเปิดแสงมืดนั่นเองกับตู้นี้เลยกับ
私自ら会いに来るなんて。
โลซามันคือโดนสูบจากตู้นี้ไปแหละนะครับผมเพชรผมมันเลยไม่ค่อยเหลือแล้วช่วงนี้นะครับ
会いに来るなんて。
นอกจากตัวละครโลโก้แล้วผมบอกแล้วใช่ไหมว่าครับว่าจะมี skin เข้าเกมมาด้วยนะครับผมก็ skin อยู่ตรงนี้เลยนะครับกิจกรรม เงาอยู่นี่เทพผู้พิทักษ์จองจำนะครับผมนี่คือ skin ของโลโค่นะครับผมถ้าใครอยากได้ skin ก็ เติมเอา skin เลยก็ผมก็จัดเลยละกันนะครับผม skin โลโค่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า skin มันน่าโดนแค่ไหนนะครับผมอ่ะ โอ้มันแจกไอ้กลมๆมาด้วยเนาะไอ้กลมๆตัวเอ้ยมันแจกกลมๆให้ด้วยนะครับเอ้ยนี่ก็ดีนี่ว่า ไม่แย่นะ อ่ะ มา ดูซิ skin โลโค่เป็นยังไงนะครับ โลโค่นี่ costume เลยนะครับผมดูหน่อยซิ
久し
skin ก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็ถือว่าดูดีมากแล้วก็มี skin อีก skin หนึ่งก็จะเป็น skin UR เนาะก็ถ้าปั้น UR เนี่ย คือผมว่า skin UR ก็สวย skin อันนี้ก็สวยนะครับผมสวยหมดทั้งคู่เนาะไม่แย่เลย และไม่ใช่แค่ skin โลโค่นะผมที่เข้าเกมมาใหม่มี skin ใหม่ด้วยจาก costume ตู้ costume นะคือตู้นี้เอง ถามว่านี่คือ skin ของใครผมบอกนะครับว่านี่แหละคือ skin ของตัวละครโลซามันนั่นเองบอกเลยว่าดูทรงเจเยอะขึ้นเลยกับโลซามันบอกเลยว่าแบบต้องมี คือผมไม่รู้นะว่าจะเปิดได้ไหมในคลิปนี้ก็มาเอาใจช่วยผมหน่อยละกันนะผมเพื่อที่จะเปิดได้ skin โลซามันมานะครับจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยคือถ้าได้นี่คือดวงโคตรดีนะเพราะว่า skin มันน่าโดนมากนะครับผมก็ผมไม่มีเลยเห็นปะ2ตัวกับอันนี้0คือโอกาสได้มันน้อยมากนะครับถ้าได้ขึ้นมานี่คือโคตรดวงดีนะครับผมก็ ดูซิ 10% แรกจะได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วแม่งทุกครั้งที่ เปิดไมค์มัน <laughs> ต้องมีเสียงนะโอเคไป มาดูกันดีกว่าครับผมว่าผมจะได้หรือเปล่าใน 10% แรกเนาะถ้าได้เลยนี่คือโคตรสวย ดูหน่อย 10%
あら、そんなに欲しいのかしら。
จะได้หรือเปล่าปึ๊บ ไม่ได้นะครับไม่เป็นไร ก็อีก2 multi นะครับผม
辛くて。
นี่เฮ้ยได้เปล่าเนี่ย ถ้าอันนี้ได้เนี่ยคือดีนะครับผมเนี่ย
ほら、取ってごらんなさい。
15% ผมขอฮิต 15% นะครับ
あら、
มา
そんなに欲しいのかしら。
15% ฮิตหน่อย ไม่ โอ้โหชีดยากว่ะยาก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 บอกเลยว่ายากมาก จัดให้อีก3เลยแล้วกันอ่ะไปอีก3เลยนะครับผมจัดให้เลย3 multi ต่อไป
辛くておいしい。
คือ 20% นะครับผม ขอได้ไหม 20%
ほら、取ってごらんなさい。あら、
มา 20% นะครับผม
そんなに欲しいのかしら。
อยากได้ skin จริงจากใจเลย skin แม่งน่าเปิดมาก skin มันน่าเปิดมากท่านผู้ชม 20% ดูสิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมมา
おいしい。
ได้ฮิตโอเค
ほら、取ってごらんな。
ดี แต่ผมว่าผมหลังไมค์ผมน่าจะหาตัวเพิ่มได้นะผมเพราะว่านอกจาก
あら。
เดี๋ยวนะ vision เก็บ ได้อีกแต่อย่าเพิ่งเปิดเพราะว่ามันไม่คุ้มเนาะ ต้องเปิดอีก3 multi ถึงจะได้ลุ้นอีก 50-50 เลยนะครับผมไอ้ตรงนี้แหละวัดกันเลย นอกจากตัวโลโค่แล้วก็ยังมี Battle Pass ใหม่เข้ามานะครับผมก็จะเป็นตัวละครของทริสสีแดงนั่นเองทริสเชียร์ลีดเดอร์เนาะก็ มาทำอะไรได้เอาสิกันดีกว่านะครับผมทริสเชียร์ลีดเดอร์ก็ น่ารักมากดูดิ เป็นหัวใจเลยนะครับผมอ่ะ skill ulti เนาะมอบเอฟเฟกต์ลด damage สุดท้ายที่ได้รับ 15% ให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับผมเป็นเวลา2 turn แล้วมอบเอฟเฟกต์รวมพลังให้ตนเองเป็นเวลา2 turn เนาะรวมพลังนะครับผมเมื่อฝ่ายเราโดนโจมตี damage ที่ได้รับจะเฉลี่ยให้กันทั้งทีมนะครับก็คือแชร์ damage กันทั้งทีมนั่นแหละนะครับผมก็ ไม่แย่นะแชร์ damage อ่ะ skill 1นะครับผมฟื้นฟู HP ให้เพื่อนร่วมทีมทุกคน 60% ของ Attack นะครับและเพิ่ม damage critical 15% ให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเป็นเวลา2 turn ยิ่งตัวละครทริสเนี่ยตีแรงเท่าไหร่จะคิวแรงตามนั้นนะครับผม skill ต่อไปเนาะถ้า damage ศัตรู1คนนะครับผมก็เฉยๆ passive ก็คือเพิ่มอัตรา critical ให้ตัวละครพาโทสสีแดงฝ่ายเราเพิ่มขึ้น 7% นะครับ ก็เป็น sup นั่นแหละนะครับผมแต่ถามว่าดีขนาดนั้นไหมก็ใช้งานได้นะครับผมก็ไม่ได้แย่เป็นซะทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้แล้วนะครับผมกับตัวละคร Battle Pass ในครั้งนี้แล้วกับทริสนะครับ
いや
อ่ะ
あな
เปิดยังมีอีกตู้หนึ่งตู้ skin อีกตู้หนึ่งนะครับผมตู้นี้เลยนะครับ ตู้นี้จะมี skin ของเอรีนาและก็ดานิก้านะครับผมและก็นี่นะครับผมจะมีทุก skin ในเกมนะครับในตู้นี้นะครับผม แต่ผมไม่มั่นใจว่าเหรียญเนี่ยคือ มันจะได้จำนวนเท่าไหร่นะผมอ่านมาหนึ่งนะ ใช้ป้ายไฟในการสุ่มรางวัลนะครับผมทุกการสุ่ม10ครั้งจะการันตีรางวัลหายาก1ชิ้นแน่นอนรางวัลหายากคือ skin การันตีแน่ๆนะครับหากสุ่มได้ชุดที่มีอยู่แล้วระบบจะแปลงเป็นคะแนนเวทีโชว์โดยสามารถใช้คะแนนเวทีโชว์เพื่อแลกรับรางวัลที่ร้านค้าคะแนนได้นะครับหลังกิจกรรมจบลงป้ายไฟและคะแนน เวทีโชว์จะถูกบันทึกและใช้ได้ในกิจกรรมครั้งต่อไปนะครับผมทุกครั้งที่เริ่มต้นกิจกรรมใหม่จำนวนรางวัลการันตีจะถูก reset นะครับอ๋อ อือฮึ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตู้นี้เนี่ยมันมี skin ที่ ไม่ใช่อย่างนี้ว่าอย่างนี้ การเปิดตู้นี้นะครับผมมันจะเท่ากับ เหรียญเติมเนี่ย90เหรียญนะครับผม ก็เปิด1 multi ใช้ทั้งหมด90คูณ10ก็คือ900เหรียญ ใช้เพชร900เหรียญเติมในการเปิด1ครั้งเนี่ยมันถามว่าคุ้มไหมกับ skin การันตี1ตัวก็ไม่แย่นะ900เหรียญเพชรเติม กับ skin 1ตัวแต่ในตู้นี้เนี่ยมันมีตัวละครที่ใช้ จ่ายด้วย เรียกว่าดี มันใช้ แต่ยังไงมันก็แปลงอยู่ดีนี่หว่านั่นดิ แต่ไม่ได้ชัวร์ อ่ะจำไว้นะท่านผู้ชมเปิดตู้ skin ตู้เนี้ยใช้900เพชรเติมนะครับผมแล้วก็มันมี skin บาง skin ที่มีขายในร้านค้าปกติทั่วไปเนาะซึ่งเรามาดูกันดีกว่า skin ร้านค้าปกติทั่วไปนะครับ ของ2ตัวละครคือตัวนี้กับตัวนี้มันใช้แค่680ในการเปิดนะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้900เพชรเติมในการเปิดตู้ skin ไปแล้วได้2 skin นี้มานี่คือยับนะครับก็คือไม่คุ้มคือถ้าใครจะเปิดตู้ skin ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ2 skin นี้ไปก่อนเลยนะครับผมนั่นคือ skin ตัวของตัวอะไรนะ ตัวนี้คืออาซึระ เป็นตัวละครของอาซึระแล้วก็ซื้อ skin ของมินามิมาก่อน ต้องซื้อมาก่อนนะไม่งั้นคือไม่คุ้มแน่นอนนะครับผมคือถ้าเราเปิดได้มาแล้วหลุด rate เป็น2 skin ตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้เปลี่ยนแต้มนั้นเป็นแต้มแลก skin ในร้านค้าได้เลยนะครับผมเพื่อเอาความคุ้มค่าเรากลับคืนมาเนาะคือคิดดูใช้900เพชรเติมเปิด skin แล้วได้ skin ในราคา680เนี่ยถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเองผมก็เลยจะบอกว่าซื้อ skin 2 skin นี้ก่อนในร้านค้านะผมแล้วค่อยไปเปิดกาชาตู้ skin ตู้นั้นนะครับมันถึงจะโอเคนะครับผมก็อ่ะ เพราะไหนๆผมก็มีเปิด1 multi แล้วก็ซื้อไปแล้วกันนะผมกับ2 skin ตัวละครตัวนี้นะครับกับอาซึระแล้วก็ตัวละครของมินามินะครับผมเปิดไปเลยซื้อไปเลยนะผม เพราะว่ากูจะไปเปิดไงถ้าผมเปิดได้2 skin ตัวนี้มาก็จะได้แลกเป็นเหรียญอีเวนต์เลยนะครับผมมันถึงจะคุ้มเนาะ
ダーリン。
อ่ะ ชึบ นี่นะผมเห็นปะ มีแล้วนะผม skin ที่เหลือก็ ผมขอร้องนะครับอยากได้เอลิน่าจริงๆแต่โอกาสออกเอลิน่าเนี่ย 0.16% มันก็จะมีโอกาสได้ตัวอื่นด้วยแหละนะครับผมแต่ อยากได้เอลิน่านะครับถ้าเป็นไม่ได้ผมขอเอลิน่าได้ไหมเกมดูซิว่าตู้ skin ตัวนี้จะให้อะไรผมนะครับผมขอเอลิน่านะเกมได้โปรดละมา
やっ
โอ้โห
女性。
เนเฟสนะครับแต่ถามว่าคุ้มไหม skin นี้ได้ขายในร้านค้าราคา 1,280 เพชรนะครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วยังไงก็คุ้มเนาะใช่ยังไงก็คุ้ม แต่ตู้นี้เนี่ยมันจะวนมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าร้านค้าแลกเปลี่ยนจะคงอยู่ตลอดหรือเปล่าแต่ก็น่าจะอยู่ตลอดแหละผมคิดว่างั้นนะก็เปิดแค่นี้พอเป็นพิธีละกันนะครับผมก็เดี๋ยวพอผมมีตั๋วไอ้ก้อนกลมๆเปิดกระชาเมื่อไหร่เนี่ยก็เข้ามาเปิดละกันเพราะว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะมี skin พวกนี้มาอีกเยอะเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังเก็บไม่ครบเนาะเห็นป่ะมันจะมีกลมๆให้ใช้อยู่เนาะก็สามารถใช้ในตู้หน้าได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเคชิวๆแล้ววะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นการอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับผมนั่นคืออีเวนต์ของเงาอาวรณ์ผู้วายชนเนาะก็จะอยู่ในหน้าต่างกิจกรรมนี้เลยนะครับผมคือตรงส่วนนี้เนาะเงาอาวรณ์ผู้วายชนนะครับซึ่งเรื่องย่อในกิจกรรมนี้นะครับผมเมื่อเงาสีขาวบริสุทธิ์ที่เร่ร่อนอยู่บนเส้นแบ่งของความเป็นและความตายถูกคมดาบแห่งโชคชะตากรีดจนเปื้อนไปด้วยเลือดนะครับผมมันจะถูกจารึกด้วยตาประทับที่ร้อนดั่งอเวจีเช่นไหลนะครับนี่คือเรื่องย่อในกิจกรรมนี้เนาะก็ในกิจกรรมนี้นะครับผมจะแบ่งออกเป็น3โหมดใหญ่ๆนะครับผมก็จะมีโหมดปริศนาโลโค่เงามรณะแล้วก็ตรา Nightmare นะครับผมซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยมันค่อนข้างเล่นยากเอาตัวคือใครที่ยังไม่ใช่ผู้เล่น late game เนี่ยค่อนข้างเล่นยากนะครับผมเพราะว่ามันต้องตีแบบเป็นทีละ stage ทีละ stage เพื่อเอาชนะศัตรูให้ได้เนาะซึ่งในทั้งหมดที่มีเนี่ยก็คือมีทั้งหมด50 stage ด้วยกันนะครับผมถ้าใครเล่นถึงด่าน50แล้วเนี่ยก็จะได้รับ ป้ายที่ระลึกนี้ไปเลยนะครับผมไปปรับแต่งในรูปโปรไฟล์ของเราเนาะแล้วก็ได้พวกแบบเศษกาชาโลโค่ไปเปิดหาเพิ่มด้วยนะครับผมก็ถ้าใครเล่นครบ50ด่านถามว่าผมเล่นไหวไหมไม่ไหวศัตรูแม่งคือแบบ เห็นปะ TP แนะนำ 460,800 TP ผมมีแค่ 401,000 ผมสู้ไม่ไหวเว้ยยังไงก็สู้ไม่ไหวนะครับคือเล่นไม่ไหวนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเล่นไม่ไหวแล้วก็กด reset ได้นะครับผม reset ไป step หนึ่งใหม่นะครับแล้วก็เล่นแต่ด่านนี้ไปจนถึงด่านล่าสุดที่เราถึงได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครเคยเล่นแล้วเนี่ยก็จะกดอันนี้ว่าคัดลอกว่าใช่กดคัดลอกเพื่อ skip ไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมาถึงด่านเกือบล่าสุดแล้วกันประมาณแบบ มันจะมีจุด save checkpoint นั่นแหละนะครับผมคือถ้าเกิดว่าถึงจุด checkpoint แล้วก็กด skip ได้เลยนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลมาซึ่งของรางวัลก็สามารถเอามาตรงนี้ได้ปะ นี่เอามาอัปเกรด buff ได้นะครับผมว่าจะให้ buff เนี่ยตัวละครมี buff อะไรบ้างเนาะก็ใช้แต้มที่เรามีอยู่มาตีบวกตรงนี้ได้นะครับผมก็ทำให้การเล่นอีเวนต์นี้ของเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะก็ผมจะเอา attack พื้นฐานบวกตี เอา อัตราคีไหมอัตราคีผมมีอยู่แล้วเอา attack อีกแล้วกัน attack เพิ่มนะครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็กดใช้ ซึ่งเราสามารถใช้ buff ทั้งหมดเนี่ยได้ทั้งหมด5 buff ด้วยกันนะครับผมก็คืออย่าลืมมากดใช้นะ buff ตรงนี้นี่คือ buff โคตรดีอัตราคีอัตราเจาะเกราะอัตราทนอัตราเจาะเกราะนะครับ นี่คือ buff ทั้งหมด5อย่างที่เราสามารถใช้งานได้ในอีเวนต์นี้นะครับผมพอเราใช้ buff แล้วปุ๊บค่า TP ของรวมของในอีเวนต์นี้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเมื่อกี้เห็นปะผม TP รวมเมื่อกี้ 401,000 ตอนนี้มา 650,000 แล้วก็เนี่ยอย่าลืมมากดใช้ buff ตรงนี้เพื่อทำให้การเล่นกิจกรรมนี้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่คือ ด่านแรกของ อีเวนต์แรกของเงามรณะอีเวนต์แรกของเงาอาวรณ์ผู้วายชนนะครับผมนั่นคือเงามรณะนั่นเองต่อไปปริศนาโลโค่นะครับผมปริศนาโลโค่ก็คือเป็นเนื้อเรื่องกิจกรรมนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะเอาแต้ม เรียกว่าดี แต้มเทปเนี่ยซึ่งแต้มเทปหาจากไหนนะครับแต้มเทปหาได้จากการเล่นเงามรณะตรงนี้นะผมคือเห็นว่ามันจะมีแต้มเทปตรงนี้อยู่นะครับผมม้วนฟิล์มความฝันก็คือเราต้องเล่นด่านให้มันไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อจะเอาเทปมาไปเล่นในเรื่องกิจกรรมต่อนะครับผมก็คือเราต้องเล่นด่านนี้ก่อนถึงจะไปเอาดูในเรื่องกิจกรรมได้นะครับผมต่อไปคือตรา Nightmare ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผมยังไม่ unlock เพราะว่าผมยังไม่ผ่านเนี่ยคือนะเดี๋ยวผมต้องไปเล่นหลังไมค์เอาแล้วผมก็คือด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านตีบอสนะครับผมแล้วก็จัดอันดับกันนะครับผมว่าใครตีได้แรงที่สุดเนาะก็แล้วก็จะได้รับของรางวัลตามอันดับที่ได้รับมานะครับผมนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดภายในเงาอาวรณ์ผู้วายชนนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับแล้วก็ของแจกก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม และในอีเวนต์นี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมที่กำลังจะเข้าเกมมาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมขอหาไปหนึ่งนะผมไม่ชัวร์นะครับว่ามันอยู่ใน หนังสือตัวละครหรือยังเอ่ยสมุดภาพเช็คแป๊บนึงนะ ไฟล์ตัวละครนะครับ ตัวละครใหม่ตัวหนึ่งที่เข้าเกมมามันอยู่ในนี้หรือยังเอ่ยถ้ายังไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันนี่นะครับผมอันนี้นี่เฟเฟนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะเข้ามาในอีเวนต์นี้นะครับผมนั่นคือเฟเฟนั่นเองนะครับผมซึ่งเฟเฟก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นตัวละครเอ้ยหรือผมรู้อยู่แล้ววะ บอกหน่อยละกันนะครับผมเผื่อท่านผู้ชมอยากรู้เนาะก็เฟเฟเนี่ยจะเป็นตัวละครพาโทสีแดงนะครับผมโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเนาะก็เป็นสายโจมตีอีกแล้วนะครับผมก็ถ้าใครกำลังมองหาพาโทสีแดงตีเดี่ยวก็อย่าลืมมาเปิดหาเฟเฟกันนะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเข้าตู้มาหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็นี่คือทั้งหมดของอีเวนต์เงาอาวรณ์ผู้วายชนนะครับผมก็เหมือนเดิมเล่นทุกวันได้รับของรางวัลทุกวันคือยังไงก็แบบของฟรีแจกเยอะนะครับเนี่ยไอ้นี่มันก็แจกฟรีอีกรายวันเนาะเห็นปะของรางวัลข้างบนนี่คือแจกฟรีรายวันนะครับผมถ้ายังไม่เติม Battle Pass skin ตรงนี้นะก็แจกฟรีอีกแล้วนะครับผม มีตรงนี้ก็ทอยลูกเต๋าบอร์ดเกมแจกของฟรีอีกนะครับผมก็เยอะนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยเกมนี้มันค่อนข้างแจกของเยอะพอสมควรนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันทุกวันนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับในคลิปในวันนี้ happy สุดๆไปเลยนะครับผมเพราะว่า ได้ตัวละครไม่หลุด rate และก็ skin ก็ถือว่าซื้อเลยได้เลยนะครับผมส่วนหลังไมค์ไปเนี่ยผมจะไปเปิดหา skin โรซามันต่อนะครับผมก็น่าจะขาดอีก18ตัวเนาะ18ตัวผมหาได้จากไหนบ้างก็น่าจะตรงนี้เนาะกับที่ผมเพิ่งซื้อ Battle Pass ไปก็น่าจะได้อีก16 14 12 10 8 6หาอีก6ตัวผมหาอีก6ตัวแค่นั้นแหละหาเพิ่มอีก6ตัวผมก็ได้ skin แล้วนะครับผมกับโรซามันนะผมมั่นใจว่าผมได้แน่นอนนะครับผม ใช่ผมมั่นใจว่าผมได้แน่นอนกับ skin โรซามัน ยังไงก็ได้นะครับผมชิวๆไม่รีบอยู่แล้วนะครับผมว่ากิจกรรมยังมีอีกเยอะนะครับผมมีเวลารอฟาร์มของกันอีกเพียบนะครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดกับอีเวนต์นี้นะครับผมก็ เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับผมอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับผมกับเกม Cat Fantasy นะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมว่าเป็นแล้วนะครับสวัสดีครับ